สวัสดีครับ พบกันกับผมสุทัศน์ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางนะครับ ครับเฮาพ้อกันมื้อนี้มาชวนญาติพิณฝึกดีดพิณเพลงลูกทุ่ง แตงเถาตายของอาจารย์ไวพจน์ เพชรสุพรรณเพิ่นร้องเอาไว้เนาะครับ มาเฮามาเริ่มกันเลยครับ A minor มีลามีครับ สายล่างมี สายกลางลา สายเทิงสายสามมี รวมเป็นมีลามีครับ เริ่มจากท่อนขึ้นหรือท่อนอินโทรนะครับ ลาโดลาโดเรมีโดเรมี ลาซอนลาซอนลามี ซอนมีซอนเรมีโดเรลา สองเทื่อครับ ครับ ต่อไปเป็นท่อนร้อง ท่อนร้องที่หนึ่ง <coughs> ตั้งแต่รังสิตไปจนติดบางปะอิน พหลโยธินมีของกินไม่น้อย แม่ค้าหน้าหวานนั่งร้านแผงลอย ปากนิดจมูกหน่อยแม่นั่งร้อยพวงมาลัย ตัวโน้ตสิมีอยู่ว่า แถวแรกครับ เลเล ลาลาโดลา เลมีซอนมีมี ครับ ต่อไปเป็นแถวที่สองครับ มีซอนมีเล โดเลลาโดเลโด ต่อไปแถวที่สามครับ เลมีเลโดเลมีโดเล ต่อไปแถวที่สี่ครับ ลาเลทีละซอน ซอนสายสามครับ มีซอนลาทีซอนลา มีซอน มีกับสายสามเป่า แล้วก็มาซอนสายสาม ลาทีซอนลา ครับ <coughs> เอาไหมครับ แถวที่สี่ ลาเลทีละซอน มีซอนลาทีซอนลา ครับ เฮามาทบทวนท่อนร้องที่หนึ่งใหม่ครับ ตั้งแต่รังสิตไปจนติดบางปะอินเนาะครับเนาะ พหลโยธินมีของกินไม่น้อย แม่ค้าหน้าหวานนั่งร้านแผงลอย ปากนิดจมูกหน่อยแม่นั่งร้อยพวงมาลัย ครับต่อไปเป็นท่อนร้องที่สองครับ <coughs> ท่อนร้องที่สอง สะพานรังสิตเชื่อมติดใต้เหนือมีก๋วยเตี๋ยวเรือตั้งแต่เหนือจดใต้วันเสาร์วันอาทิตย์แฟนเขาติดมากมายแต่เดี๋ยวนี้เขาย้ายเลิกขายริมคลอง แถวแรกครับ ลาลาโดลาโดเลมีซอน ซอนล่านะครับ แต๋ว มีแต๋ว มีแต๋วเนาะครับ ต่อไปแถวที่สองครับ <coughs> มีซอนมีเลโดเลมีซอน โดเลลาโด มีซอนมีเลโดเลลาโด ต่อไปเป็นแถวที่สามครับ <coughs> เลมีเลโดเลมีเลมีซอนโดเลเล ต่อไปเป็นแถวที่สี่แถวสุดท้ายของท่อนรองที่สองครับ แต่เดี๋ยวนี้เขาย้ายเลิกขายริมคลอง ลาทีลาทีลาเล <coughs> ลาที ลาเล ลาเล ลาทีลาเล ลาทีเลลาลาลา เอาไหมครับแถวที่สี่ เข้ามาทบทวนท่อนรองที่สองครับ <coughs> สะพานรังสิตเชื่อมติดใต้เนื้อ <coughs> ขอโทษนะครับก็แห่งกินกาแฟไหม <laughs> ขอโทษหลายๆนะครับสะพานรังสิตเชื่อมติดใต้เนื้อมีก๋วยเตี๋ยวเรือตั้งแต่เหนือจดใต้ ครับเข้าได้สองท่อนรองแล้วนะครับต่อไปเป็นท่อนโซโล่ ท่อนโซโล่เข้าก็เอาท่อน intro มาเล่นเลยครับ เล่นสองเทือครับ ครับ <coughs> บัดที่นี่ เข้ามาเอาท่อนรองที่สาม ท่อนรองที่สามนี่สิมีอยู่ว่า ที่ริมทางระหว่างที่กล่าวมีแฟนแม่สาวหน้าขาวผิวผ่อง ผัดหน้าทาแก้มเสียแดงนั่งร้านขายแตงอยู่ที่ริมทางตัวโน้ตสิมีอยู่ว่า ครับ แถวแรกครับ มีซอนซอนละซอนละมี ที่ริมทางระหว่างที่กล่าว ต่อไปแถวสองโดเลมีซอนมีเลโดลา ต่อไปแถวที่สาม พัดหน้าทาแก้มเสียแดง มีซอนมีซอนโดลา <coughs> ต่อไปแถวที่สี่ นั่งร้านขายแตงอยู่ที่ริมทาง เอาไหมครับแถวที่สี่ ครับบัดที่นี่ เข้ามาทบทวน แถวที่หนึ่งหอดแถวที่สี่ครับ ที่ริมทางระหว่างที่กล่าวมีแฟนแม่สาวหน้าขาวผิวผ่อง ผัดหน้าทาแก้มเสียแดงนั่งร้านขายแตงอยู่ที่ริมทาง เอาไหมครับ ครับ ต่อไปเป็นท่อนรองที่สี่ ท่อนรองที่สี่นี่สิมีอยู่ว่า ฝานแตงแดงแดงเป็นแผ่นเหมือนหนึ่งเชิญแฟนให้ชิมลิ้มลอง รอยยิ้มเหมือนน้ำผึ้งสดทำให้ผมไวพดต้องจอดรถลงมามองท่อนรองที่สี่สิมีอยู่ว่าตัวโน้ตนะครับ ท่อนร้องที่สี่แถวแรกที่มีชื่อว่า ฝานแตงแดงแดงเป็นเพน มีซอนเลเลเลโดลา ต่อไปเป็นแถวที่สอง โดลาโดเลโดเลซอนมี ต่อไปเป็นแถวที่สาม รอยยิ้มเหมือนน้ำผึ้งสด ลาโดลาซอนลามี ต่อไป เป็นแถวที่สี่ทำให้ผมไวพจน์ต้องจอดรถลงมามอง โดเลมีซอนมีซอนโดเลมี เข้ามาทบทวนท่อนร้องที่สี่ครับฝานแต่งแดงแดงเป็นแผ่นเหมือนหนึ่งเชิญแฟนให้ชิมลิ้มลองรอยยิ้มเหมือนน้ำผึ้งสดทำให้ผมไวพจน์ต้องจอดรถลงมามอง เอาไหมครับ ครับ บัดที่นี่ เฮ้าทบทวนท่อนร้องที่หนึ่ง ฮอดท่อนร้องที่สี่เนาะครับ ครับ ได้สี่ท่อน ยังบ่ทันจบครับ มันยาว เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ สำหรับตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่าง หม่องตอบคอมเมนต์นะครับ <coughs> ให้สำคัญ ไอ้ข้อสำคัญคือเฮาแคปหน้าจอแล้วมาจด สิ่งสำคัญกว่าการจดคือการเฮาฟังเพลง ฟังเพลงเข้าไปใน YouTube ฟังเพลงแตงเถาตาย ฟังให้ขึ้นใจ ร้องนำได้แฮ่งดีว่าซั่นเถาะครับ คันเฮาร้องได้ ฟังได้สำเนียงแล้ว มันสิหัดไปได้ง่ายนะครับ คันฟังบ่ได้พอปานใดปานหนึ่ง มันสิเป็นตะกุกตะกักคือกันกับผมนี่ว่าซั่นเถาะ คนเดี๋ยวนี้ผมก็ฝึกอยู่คือกัน อย่าลืมเด้อครับ วิดีโอของผมบ่แม่นเป็นการสอน เป็นการชวนกันมาฝึก ผู้เป็นแล้ว ฝึกเป็นแล้วก็ผ่านไป ผู้ <laughs> ฝึกบ่ทันได้เป็น เฮาก็มาฝึกไปนำกัน บ่แม่นเป็นการสอนแต่อย่างใดนะครับ หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์กับท่านผู้มีหัวใจใฝ่ศึกษา บ่ได้ ได้บ่หลายก็น้อย บ่น้อยก็หลายนะครับ สำหรับเพลงแตงเถาตาย เอาให้ได้นะครับ ตอนแรกเฮาเบิ่งว่ายาวอยู่ บาดเฮาหัดร้องไปแล้ว มันสิเป็นการบริหารปอดได้ดีมากๆ นะครับ ผมเอาออกเป็นทีละสั้นๆ ทีละสั้นๆ เอายาวมันสิงง บ่แม่นงงแล้วมันยากพร้อมพู้นล่ะครับ เฮ็ดไปทีละแถวสองแถว เฮาจั่งค่อยเอามาจอดมาต่อกัน สิ่งสำคัญที่ขาดบ่ได้คือเฮาฟังดูๆ ครับ ขอได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศน์ ศรีวัฒนา พ้อกันอีกคลิปต่อไปครับ เป็นคลิปที่ 2 โชคดีครับผม